สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเราชนะกันนะครับ จากที่เมื่อวานวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะมีเงินโอนเข้างวดแรก ในโครงการเราชนะกันนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถนำบัตรตัวจริงไปใช้ ในการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าได้ที่ร้าน ที่มีโครงการคนละครึ่งกันได้ เพราะทางร้านระบบเขาเปิด มาให้อัปเดตในส่วนของโครงการเราชนะเข้าไปในแอปถุงเงินแล้ว มีวิธีการใช้ยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ครับก่อนอื่นเรามาดูกันว่าแต่ละกลุ่มมีกำหนดการและเงื่อนไข ของโครงการเราชนะกันยังไงกันบ้าง สามารถดูรายละเอียดได้ในตารางได้เลยนะครับ สำหรับทางร้านค้านะครับ ให้ท่านเข้าไปอัปเดตแอปถุงเงินในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ หลังอัปเดตเสร็จก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้านี้หากร้านไหนร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็จะมีปุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ แต่ถ้าไม่ร่วมโครงการก็จะขึ้นเท่านี้ ซึ่งในหน้านี้แอปถุงเงินก็จะสามารถรับชำระในโครงการเราชนะได้ โครงการคนละครึ่งได้ และยังสามารถใช้ QR Code ในการรับชำระเงินด้วยระบบพร้อมเพย์ได้ด้วยนะครับ หากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องการชำระเงินในโครงการเราชนะ ร้านค้าก็เข้าไปคลิกที่ปุ่มเราชนะนะครับ เมื่อกดเข้าไปก็ให้กดเลือกที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หากที่จะใช้สิทธิ์ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับท่านที่อยู่โครงการคนละครึ่งที่ผ่านการพิจารณาอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการเราชนะแล้ว ก็กดเข้าไปที่เป๋าตัง G Wallet แต่ปัจจุบันยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ครับหลังจากที่ร้านค้ากดเข้าไปที่บัตรสวัสดิการ ระบบก็จะให้ทำการถ่ายรูปบัตรตอนที่มีการชำระเงินนะครับ ก็กดถ่ายรูปตามตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อถ่ายรูปได้สำเร็จนะครับ ระบบก็จะให้ร้านค้าใส่ยอดเงินที่มีการซื้อขายสินค้ากันครับ เมื่อใส่ยอดเงินแล้วกดถัดไป ระบบจะให้เลือกว่าเราจะยืนยันการชำระเงินด้วยการใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันหรือให้สแกนใบหน้านะครับ หากว่าเราเลือกใส่รหัสผ่านก็จะเข้ามาในหน้าจอนี้ พอใส่รหัสผ่านก็จะมีการบันทึกการทำรายการเรียบร้อยครับ หากเราเลือกให้ยืนยันโดยการสแกนใบหน้าก็ทำแบบนี้ แล้วก็กำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูล หากมีการตรวจสอบข้อมูลเสร็จก็จะบันทึกการรับเงินสำเร็จครับ ครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการใช้จ่ายในโครงการเราชนะกันนะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการพลาดข้อมูลดีๆ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ